ช่วงย้อนอดีตกับนักเตะในดวงใจนะครับ ก็มีนักเตะคนไหนบ้างที่ท่านๆเราๆชื่นชอบนะครับ วันนี้เนี่ยขอนำเสนอแอนดี้คาโรนะแอนดี้คาโรครับอ่าศูนย์หน้าผมยาวผมหางม้าไอ้หนุ่มผมหางม้านะครับ ก็เป็น คนเก่ง ตัวเทพดุดันร้อนแรงนะครับ เป็นศูนย์หน้าที่ในอุดมคติของศูนย์หน้ายุคเก่านะฮะคือเน้นแรงเขาว่าลูกกลางอากาศแข็งแกร่งโขกทีเหมือนลูกระเบิดอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งโด่งดังมาจากนิวคาสเซิลนะฮะที่เห็นหลายๆครั้งเลยที่จะภาพกีฬามันๆเขาตัดมาให้ดูนะ เพราะเราก็ไม่ใช่แฟนนิวคาสเซิลนะครับ แต่ก็เห็นช็อตที่แบบคาโลมันบินกระแทกนะครับ บินโขกบินมง ทุกครั้งที่คาโลพุ่งทำประตูนี่มันมันจริงๆนะฮะคือเราก็เห็นภาพแวบๆนะฮะแต่คิดว่าเฮ้ยมันน่าจะเหมาะกับหงแดง เพราะหงแดงเนี่ยเคยมีอยู่ยุคหนึ่งที่มี ศูนย์หน้าประเภทนี้นั่นก็คือยุคของคีแกนแล้วก็โตแชกนะฮะซึ่งคีแกนจะเป็นกองหน้าประเภท playmaker นะฮะแล้วก็โตแชกก็เป็นศูนย์หน้าประเภทแคโรในในยุคของนิวคาสเซิลนี่แหละ คือตัวใหญ่แล้วก็โขกบอลดีแล้วก็ทำประตูจากลูกอากาศได้ดีนะครับถึงขนาดที่ว่าในยุคนั้นเนี่ยมีการ อ่ามีการพูดกันเล่นๆหรือไม่ไม่เชิงพูดกันเล่นๆหรอกพูดกันจริงๆเลยของผู้บรรยายนะครับที่จะพูดเลยว่าคีแกนโตแชก หนึ่งศูนย์ แล้วครับเป็นคำพูดติดปากของผู้บรรยายเลยนะครับถึง คู่หูคีแกนโตแชกนะครับเพราะแล้วพอมาถึงคู่คาโลเนี่ย ก็เป็น คาดหวังนะแฟนๆก็คาดหวังจะเป็นซัวเรสคาโลอะไรแอนนาแต่ว่าไม่ใช่ <laughs> เพราะว่าเพราะว่าเจ้าตัวเจ็บนะครับเจ็บก่อนที่จะย้ายมาลิเวอร์พูลอีกด้วยซ้ำนะฮะเป็นอาการบาดเจ็บที่เรื้อรังมาก่อนนะครับซึ่งซึ่งดราม่าในวันนี้ที่จะเล่าให้ฟังก็คือว่าเจ้าตัวไม่คาดหวังว่าจะทดสอบสมรรถภาพร่างกายผ่านซะด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเจ้าตัวไม่อยากย้ายมาลิเวอร์พูลนะฮะเรื่องของเรื่องเนี่ยแอนดี้คาโลเพิ่งจะต่อสัญญากับนิวคาสเซิลด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ไม่ได้คิดที่จะย้ายมากับมาอยู่กับลิเวอร์พูลเลยด้วยนะฮะแล้วก็เพิ่งจะซื้อบ้านซื้อแมวซื้ออะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าเพิ่งจะต่อสัญญาไปอ่ะแต่จู่ๆแล้วก็เขาก็เห็นข่าวนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะซื้อเขามีข่าวลิเวอร์พูลอยากจะได้เขาเขาก็เออก็เห็นเขาเห็นข่าวผ่านๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไม่ได้สนใจเพราะเห็นอยู่ที่ราคายี่สิบล้านสามสิบล้านเออจบแล้วคงนิวคาสเซิลปฏิเสธไปก็คงไม่อะไรพอมาอีกวันนึงนั่งอยู่บนเฮลิคอปเตอร์แล้ว คือตกลงกันเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยตกลงกันที่ราคาประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบห้า ล้านปอนด์มาครับก็คือตกลงกันได้เรียบร้อยแต่เราก็เลยต้องย้ายไปคือเจ้าตัวก็บอกว่าไม่ได้อยากที่จะย้ายมาเลยนะครับซึ่ง ซึ่งไม่ได้ตั้งใจที่จะย้ายมานะเขาชอบที่อยู่นิวคาสเซิลมากกว่านะครับไม่รู้ว่าการที่พูดแบบนั้นเนี่ยเอามาพูดแบบนี้เนี่ยเป็นการพูดแก้เขินหรือเปล่าที่ฟอร์มบู่กับหงแดงนะครับและเจ้าตัวนะครับก็ยังได้บอกนะครับว่าไม่รู้จักนักเตะลิเวอร์พูลเลยนะครับเขาบอกว่าเขาไม่รู้จักนักเตะคนอื่นๆเลยนะนอกจากนักเตะในนิวคาสเซิลซึ่ง ตรงนี้นี่ อ่าถ้าพูดพูดกันตามจริงมัน make sense เหรอครับ คุณเป็นนักฟุตบอลนะฮะ เป็นนักฟุตบอลแล้วก็ต้องลองเล่นแบบอยู่ในพรีเมียร์ลีกอยู่มานานอยู่นะอยู่อยู่กับนิวคาสเซิลมานานอยู่นะครับ คุณจะไม่รู้จักนักเตะคู่แข่งเลยเหรอ ไม่ไม่ผ่านตาไม่รู้จักชื่อไม่เคยได้ยินชื่อไม่อะไรเลยครับ คือแบบก้มหน้าก้มตาเล่นแต่บอลกับทีมตัวเองนี่เหรอผมว่าไม่ไม่ใช่ การที่เขาออกมาพูดอย่างนี้มันเหมือนกับเป็นการที่แบบ คือเขาไม่ได้อยากมาอยู่ลิเวอร์พูลแล้วคือการที่เขาย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลแล้วฟอร์มตกต่ำฟอร์มตกต่ำถึงขนาดที่ว่าลงเล่นไปห้าสิบ ห้าสิบแปดเกมยิงได้ถึงยี่สิบลูกหรือเปล่าสิบกว่าลูกเองมั้งครับสิบเอ็ดลูกมั้งรู้สึกยิงคาโรนี่รู้สึกจะยิงได้แค่สิบเอ็ดลูกมั้งครับกับลิเวอร์พูลนะฮะซึ่งถือว่าแบบ เป็นการเริ่มต้นของ generation ที่อ่าของโลโก้ไอคอน ไอคอนของความอ่าสากกระเบือ <laughs> แทบจะที่สุดคนหนึ่งของลิเวอร์พูลเลยก็ว่าได้แอนดี้คาโรซึ่งผมว่าประเทศไทยเนี่ยล้อเขาขนาดล้อเขาหนักพอสมควรหนักกันประมาณหนึ่งนะต่างประเทศจะขนาดไหนต่างประเทศมันหนักกว่าเราเนี่ยต่างประเทศมันแบบ หนักอะหนักหน่วงอะหนักหน่วงเลยอะผมว่า แคโรนี่น่าจะเป็นอะไรที่แบบโดนล้อยันลูกบวชอะที่อยู่ที่นั่นนะครับซึ่งคงจะเป็นปมในใจเขาแบบมานานพอสมควรนะฮะการที่เขาออกมาให้สัมภาษณ์อย่างเงี้ยผมว่าได้จะเป็นการแก้เขินของเขาแหละ การเป็นการแก้เขินเขาแหละที่แบบว่าเขาไม่รู้จักนักเตะลิเวอร์พูลเลยนะเขาบอกว่า เขารู้จักอ่าแน่นอนรู้จักเขาต้องรู้จักอ่าสตีเวนเจอร์ราร์ดแน่นอนครับเพราะว่าอ่าดังดังคับเกาะเลยนะฮะอีกคนนึงที่รู้จักก็คืออ่าเจมี่คาราเกอร์นะครับจอมอคารากรนะอีกคนนึงเขารู้จักเหมือนกันนะครับซึ่งเขารู้จักแค่แค่นั้นแค่นั้นสองคนเองบอกว่าพอวันที่เขาต้องบินไปลิเวอร์พูลเนี่ยเขานั่งอยู่ในเฮลิคอปเตอร์เนี่ยเขาต้องรีบ search Google ไปทางเป็นการด่วนเลยเพื่อจะศึกษาว่านักเตะลิเวอร์พูลในเวลานั้นมีใครบ้างเขาจะต้องไปเล่นร่วมกับใครบ้างซึ่งแบบ มันดูไม่จริงไปนิดนึงกับสิ่งที่มันพูดอ่ะมันเหมือนกับแบบเป็นการพูดว่าแก้เขินไว้มากกว่าว่าแบบมันไม่ได้สนใจลิเวอร์พูลว่ามันไม่อยากมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมาแล้วมันฟอร์มตกนะแต่โอเคฟอร์มตกจริงพอมาแล้วก็คือเจอมาหาการบาดเจ็บรบกวนมาตั้งแต่ตั้งแต่มาเลยนะครับก็ไม่รู้ว่าตรวจร่างกายผ่านได้ยังไงนะฮะแต่ก็สลัดอาการบาดเจ็บไปได้ได้ลงสนามได้แต่ก็ไม่สามารถรีดฟอร์มเก่งออกมาได้นะครับจนทำให้ ทำให้ต้องย้ายออกไปนะครับแล้วก็กลายเป็นจุดที่ด่างพร้อยจุดหนึ่งของลิเวอร์พูลแล้วก็เป็นจุดที่ด่างพร้อย จุดใหญ่ในชีวิตของแอนดี้คาโรด้วยนะครับเรียกได้ว่าผิดที่ผิดเวลาผิดคนจริงๆครับสำหรับคาโรและลิเวอร์พูลนะฮะถ้าเกิดสมมติว่าคาโรเขามาอยู่ลิเวอร์พูลในแบบที่เขารักและแบบที่เขาแบบอยากจะมาและด้วย ฟอร์มที่เขาฟอร์มกับสภาพร่างกายที่สุดยอดของเขาผมว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งตำนานของลิเวอร์พูลได้เลยนะแต่ว่านี่แหละครับถูกที่ไม่ถูกเวลาถูกคนไม่ถูก สถานที่นะครับเอวังด้วยประการฉะนี้